Hi everyone, today we are going to unbox a Disneyland mystery box and a Casper mystery box.
Yes, and the Casper they don't have in Thailand is very special one, right?
Yeah, and this one also don't have.
Yes. Okay, what do you like? I like Pinocchio.
I want Donald Duck
Okay.
because I am a fan of Donald Duck.
Okay, let's open this one first.
Okay. Hope I get. I think I will get a dog, I think.
Okay. You have to put up.
Okay.
Okay.
Let's open this up.
You may need the scissor.
Never mind. I think I can open this. Oh, there's already
Okay. What is this? <gasps> Oh, a book.
a book.
Yes, because this is another series. Oh, what is this?
A Pinocchio, I think.
A Pinocchio! It's so cute. So mommy got this one that mommy like.
Did you sneak opening this yet?
Oh my god, it's so cute. So next one. Next one will be the Casper.
Oh, what is this?
No, they have this one.
What is that?
Oh, there, this.
A 100 card.
A car, so we need to keep it. Okay, so next.
I will put this in my something like a pool.
3.
Now we're gonna open this.
Okay, the next one.
Yeah! Oh my. Oh.
No, you need to choose which one you like. I like the first one.
I
I like this one. I like this one. And how about you?
don't even know which one I like because it looks weird.
<laughs> It's not weird. It's so cute, but you don't understand and you like you don't know about this.
Okay, where's the... Oh, here it is. Hope not a book. Another bag? I was aiming for the red one.
Oh, <laughs> devil.
A devil.
Oh, it's so cute. Look like you when you was a baby.
I do
No hair.
not look like this.
Bye bye.
<laughs> I do not look like this.
เริ่มแกะได้เลยค่ะ พูดเลย
สวัสดีนะคะทุกคนวันนี้น้องอลิสนะคะ จะมาแกะกล่องสุ่มดิสนีย์แลนด์นะคะ
อันนี้เป็นกล่องสุ่มคอลเลกชัน100 ปีใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ว้าว นี่ดูซิเรามาเลือกก่อนมามีอยากได้ตัวไหนมามีอยากได้ตัวนี้เพราะเรามีตัวนี้แล้วอยากได้ตัวนี้น้องลิศคิดว่าอยากได้ตัวไหนคะ
เห็นตัวนี้กับตัวนี้
โอเค
มันน่ารัก
ก็น่ารักนะ แกะเยอะค่ะ
มีเยอะมากเลยค่ะ
ค่ะ
มีทิงเกอร์เบลด้วย
มามีไม่ค่อยรู้จักอะทิงกาเบลอะไร คืออะไรอะคะ
Fairy the fairy.
แกะเลย เราเคยมีอันแคสเปอร์ด้วยนะคะ ได้ Devil วันนี้ใหญ่มันเป็นสมุดค่ะเนาะ
เป็นกล่อง
ที่แกะตรงนี้
ฉีกตรงนี้โอเคค่ะ มาลุ้นกันมาลุ้นกันว่าจะได้ตัวที่มามีอยากได้ไหมโอ๊ยใช่ได้ตัวที่มามีอยากได้เจ้าแพชก็คือหมา101 ดัมเมเชี
ว้า ว
ยนว้าว
101 Dimension น่ารัก
ไอ้ยักษ์
สวัสดีนะคะทุกคนวันนี้น้องลิสนะคะ จะมา
มาแกะกล่องสุ่ม
แกะ กล่องสุ่มคุโรมินะคะ
ว้าวดูสิ ไหนเดี๋ยวทำน้องลิศบอกว่าอยากให้ทำเสียงอย่างนี้ฮะ
360 ใช่
ดูว่ามันมีไม่เดี๋ยวสิดูว่ามีรูปอะไรบ้างน้องอลิสอยากได้อันไหนคะดูสิมามีอยากได้อันบนซ้าย
เปิดกันละค่ะ น้องลิสอยากได้อันนี้ค่ะ
อันไหนคะเออเหมือนกันอันเดียวกันอันบนซ้ายโอเคแกะเลยค่ะ
เราเปิดกันเลยค่ะ เราเปิดแบบนี้นะคะ
ว้าว
กล่องมันสีม่วงหมดเลยค่ะ ขอให้จับมันลิสกันดี
ไม่ต้องใจเย็นๆ
ฮ่าเขาไม่บอกค่ะ
มีร่มมาก่อน
เขามีของเยอะมากนะคะ ฮะนี่อะไรอ่ะ
เขามีฐานมาให้ด้วยอันไหนมีร่มเอ่ย อันนี้น้องลิศได้อันนี้ อันนี้ใช่ไหม
มันมีขาแกะหน่อยค่ะ
อันข้างล่างได้ค่ะ โอเคเรารู้แล้วได้ไหนเดี๋ยวเราก็จะประกอบให้ดูนะคะ
จน 360นะคะ
อันนี้ก็คือเสร็จแล้วนะคะ
ใช่ค่ะเป็นอยู่ในฝนตกค่ะ
น้องลิศได้เป็นแบบลมอันนี้นะเดี๋ยวก่อนจริงๆมันมีฝาปิดด้วยเนาะ โอเคค่ะบ๊ายบายเดี๋ยวเราไปเปิดกล่องสุ่มอันอื่นกันค่ะ
บ๊ายบายค่ะ See you next time สวัสดีนะคะทุกคนวันนี้นะคะน้องลิสนะคะจะมาเปิดกล่อง Tom and Jerry ซีซั่นใหม่นะคะ
ว้าว น้องเราต้องมาเลือกก่อนว่าอยากได้อันไหน อันไหนคืออันที่เราชอบ อันที่หม่ามีชอบคืออันที่ทอมนอนอยู่บนหมอนกับอันบนสุดน่ารักดี
หนูอยากจะเห็นว่าอัน mystery คืออาบน้ำ
อ๋อโอเคเปิดเลยค่ะ
เปิดเลยค่ะ ค่ะเปิดตรงทางเจอรี่นะคะ
ตึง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 
เดี๋ยวหนูแกะเอง แกะเลยนะคะ
มีการ์ดไหมมีการ์ดไหม
มันเป็น ห้ามดูการ์ดค่ะ ห้ามดูการ์ดห้ามดูการ์ดห้ามดูการ์ด ห้ามดูการ์ด
แกะเลยค่ะ
ต้องแกะอยู่ไหนนะอายุ ให้น้องๆดูนะคะ
เอ้ย
โอเคค่ะ
เห็นแค่หาง เอาหางมาก่อนหางมาก่อน
ฮะ
มีหางแล้วก็มีเจอรี่อุ๊ยเจอรี่น่ารักอ่ะ
เนี่ย
เป็นการ์ตูนที่แบบว่ามามีชอบมากๆตอนเด็ก
ได้อันนี้ค่ะ
ได้ไหนคะ อุ้ยได้เขาแบบ high five กันน่ะ มีในกล่องนี้ปะ มีไหมเอ่ย
มีอ
อ๋อเป็นตัว
ี
last one โอเค ไม่เป็นไรก็น่ารักเหมือนกัน กีตาร์ก็น่ารักอ่ะ แล้วเรามาพบกันใหม่นะคะ เอ้ยเดี๋ยวเราต้องประกอบให้ดูก่อนเนาะ เดี๋ยวมาเจอกันค่ะ
โอเคค่ะ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ
น่ารักน่ารักมาให้ดูอย่างนี้ บ๊ายบาย
กลับมาแล้วนะคะ วันนี้เราก็มันจะเปิดอีกอันนึงนะคะ
เรามีกล่องนี้แล้วเนาะกล่องหนึ่งใช่ไหมคะ เปิดอีกกล่อง นี่ครับ
น้องอลิสอยากได้ตัวนี้นะคะ Stitch แต่มามี่อยากได้ตัวนี้กับตัวนี้ค่ะ
มามีก็อยากได้ดัมโบกับ
กับพินอคกิโอ
พินอคกิโอเหมือนเดิม ครั้งที่แล้วน้องลิศอยากได้อะไรนะ ตัวโดนัลด์ดักใช่ไหม
Yes
เรามาแกะกัน
มาเปิดกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราใช้เล็บดีกว่า
ไม่ต้องใช้เล็บหรอกค่ะ
เปิดไม่ใช่
เราจะช่วยกันไงคะ ค่อยๆค่อยๆแกะดีๆ
อย่ากล่อง100,000 ปีพังนะคะ
เปิดขึ้นมาเลยอย่าพึ่งสิต้องไม่ก็ไม่ให้ห้ามดูการ์ดแกะ
ห้ามดูการ์ด Okay, we have a blind bag. Now let's open.
ใช่เปล่าใช่เปล่าให้คุณผู้ชมดูก่อนให้คุณผู้ชมดูก่อนอุ้ยฟ้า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 
Let's see, what is it?
ค่อยๆดึงขึ้นมา
Police.
โอ้เมียวเมียวเมียวเป็นแมวนี่เอง
She ไม่ใช่เป็นกระต่ายจ้ะ
ไม่ใช่เป็นกระต่ายจ้ะอดเลยแต่ไม่เป็นไรจ้ะเดี๋ยวไว้เราก็ยังจะสู้ต่อไปนะจ๊ะ
มันน่ารัก นี่มีของด้วยอะไรอ่ะ
เป็นเมียวเมียวใช่ป่ะ
เป็นกระต่ายจ้ะ
นี่
มันมีกระดิ่งด้วยอ่ะ
มีกระดิ่งด้วย
เดี๋ยวเราก็
เดี๋ยวเราไปประกอบกัน
จะเอาพลาสติกออกกันนะ กลับมาอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาเปิด
เราจะมาเปิดกล่องสุ่มสโนไวท์กับคนแคระทั้ง7นะคะว้าวมันมีอยากได้อันนี้ อยากได้ตรงกลางนี้ค่ะ
น้องลิสอยากได้ตัวนี้ค่ะ
อ๋อเพราะมันมีสกูโร่ใช่ไหมเดี๋ยวขอมามีอ่านก่อนตัวที่มามีอยากได้เนี่ยชื่อว่า Sneezy Deepy Sleepy เย
ของหนูชื่อว่า
้
Snow White and the Little Animals
โอเค Snow White and Little Animals โอเคเปิดกันเลยค่ะ
เฮ้ย
มาลุ้นกันเอ้ยมา น้องค่อยๆแกะ อุ้ย
<laughs>
นี่เสร็จแล้ว
โอเคค่ะ นี่คือ
เฮ้ย
เป็นทรัมเป็ตนะคะ อันนี้
กำลังเป่าทำเป็ดอยู่นะ
อย่าดูแต่อย่าดูนะคะ
อย่าอ๋อ
เป็นอันนี้แอบดูตรงดูก็ได้นะ
ไม่ต้องแอบค่ะ แกะเลยค่ะ
โอเคค่ะ
จะได้ตัวที่หมามีอยากได้หรือเปล่านะ ให้เขาดูก่อนให้เขาดูก่อน ให้คุณผู้ชมดูก่อน <gasps> เฮ้ย น่าจะใช่ ไอ้นี่ ใช่ตัวที่หมามีอยากได้ด้วย
ใช่ค่ะ อันไหนที่แม่อยากได้
ก็ใช่ไงคะก็คือตัวนี้แหละที่หมามีอยากได้ เอ๊
<laughs> อันนี้เคยดูแล้ว
เราก็ต้องแกะ
แล้วก็ได้มีนะคะ
ว้าว น่ารักมากๆเลยโอเป็นตัวที่หมามีอ็ยากได้
ก ชื่อว่า Cozy Deeply and Sleepy
ใช่ค่ะ ตัวนี้ค่ะ Sneezy Deeply and Sleepy บ๊ายบาย
Bye.